โรงเรียนวัดสลักได ตั้งอยู่ที่หมู่ 14 ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา มีนักเรียนในเขตบริการ 2 หมู่บ้าน คือ บ้านสลักได กับบ้านด่านท่าแดง โรงเรียนวัดสลักได เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 55 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 7 คน โดยมีนางสิริพร วิวาโค เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดสลักไดได้ปฏิบัติงานตามภาระหน้าที่การบริหารงาน 4 กลุ่มดังนี้ 1 กลุ่มบริหารงานวิชาการ 1.1 การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 ลงสู่การปฏิบัติมุ่งสร้างพื้นฐานแก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1.2 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการพัฒนาสาระท้องถิ่นตามกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับการศึกษา 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ในสถานศึกษา 1.4 กิจกรรมแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 1.5 การวัดผล ประเมินผลและดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน 1.6 การนิเทศภายในสถานศึกษา 1.7 การประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 1.8 การพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา 1.8 การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น 2 กลุ่มบริหารงบประมาณ 2.1 การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 แผนการใช้จ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปี รายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปี 2.2 การรับเงิน การเก็บรักษาเงิน การจ่ายเงินและการจัดทำบัญชีการเงิน 2.3 การดำเนินงานตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 3 กลุ่มงานบริหารงานบุคคล 3.1 งานการวางแผนบริหารอัตรากำลังในสถานศึกษาตามกนิษฐ์ที่กรกฎาคมสกำหนดว23 ลว 23 ธันวาคม 2563 3.2 งานบำเหน็จความชอบ 3.3 งานการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3.4 การลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3.5 การไปราชการและการขออนุญาตออกนอกสถานที่ราชการ 4 กลุ่มบริหารทั่วไป 4.1 ความปลอดภัยในสถานศึกษา 2 การพัฒนาระบบและเครือข่าย ข้อมูลสารสนเทศ 4.3 การวางแผนการจัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร 4.4 การดำเนินงานธุรการ 4.5 การดูแลอาคารสถานที่ระบบสาธารณูปโภคและสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา 4.6 การจัดทำสำมะโนประชากรวัยเรียนและการรับนักเรียน 4.7 การบริหารความเสี่ยงและการจัดระบบการควบคุมภายในสถานศึกษา 4.8 อาหารกลางวันในสถานศึกษา 5. การนำจุดเน้นต่อนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 2 ลงสู่การปฏิบัติของสถานศึกษา 5.1 เสริมสร้างโอกาสและความปลอดภัย 5.2 อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น 5.3 องค์กรที่เป็นเลิศ 5.4 ทักษะและอาชีพ 5.5 Active Learning ทั้งระบบ จุดเด่น โรงเรียนวัดสลักไดได้นำจุดเน้นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 2 ลงสู่การปฏิบัติ ของสถานศึกษา Active Learning 1. ยกระดับผลสัมฤทธิ์การอ่านออกเขียนได้ โดยใช้คำพื้นฐานซ่อมต่อเสริมให้กับนักเรียนทุกคนทุกชั้น 2. น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาร่วมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทักษะอาชีพ เช่น การทอเสื่อ การทำน้ำยาล้างจาน และการปลูกพืชผักสวนครัว บูรณาการกับหลักคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนทุกคน ข้อค้นพบปัญหาอุปสรรค โรงเรียนวัดสลักไดไม่มีครูเอกภาษาอังกฤษ ทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนาด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษไม่เต็มที่